ครับอยู่กับนิ้งหน่องขาแรงแซงทีละสามนะครับ โอ้ ถามแต่ช่างดูเมื่อกี้ครับ มันมีช่างนะครับ นั่นในในนั้นนะครับ ทีนี้มันเป็น ทรายสวยแปดแปดแปดนะครับ ไอ ตรงนี้มันเป็น จังหวัดไออยุธยาอำเภอบางบานครับ นรสิงห์นรสิงห์นี่มัน มัน อยู่ที่ไหนเนาะนรสิงห์ ไหนนะ ป่าโมก ป่าโมก จังหวัดอ่างทองนรสิงห์ ตอนที่ผมวิ่งไปเอากรวดนะครับ ไอ้นี้ก็อยู่ที่บางบางอะไรนะบางบางบาน ตอนนี้ก็ทอยดินทรายครับ เฮ้ยคันหนึ่งหาย ไปไหนแล้ว หายจริงๆ ไม่รู้เขาไปไหนแล้วครับ บางคน บอกว่าให้ผมเล่นโลไฮ มันจะยากหน่อยเลยเล่นเนี่ย ตอนขับรถเนาะ แต่ถ้าวิ่งวิ่งตรงนี้อ่ะมัน ถ้าวิ่งตรงนี้ผม ไม่ได้ใส่ low high ครับเพราะผมไม่ได้ใส่ low วิ่งครับผมใส่ high เลยครับ ประมาณเกียร์สามแหละผมวิ่ง ถ้าวิ่งทำเที่ยวก็เกียร์สี่เกียร์ห้าแล้วครับ ตรงนี้ก็เกียร์สี่เกียร์ห้าเลยครับ เกียร์สี่เกียร์ห้านี่เป็น เป็น low วิ่งปกติก็เกียร์สามแล้วครับ เดี๋ยวจะจัดไปหนึ่ง step งั้น ใส่ออก low หนึ่ง low หนึ่ง high หนึ่ง low สอง นี่นะครับใส่ low แล้วครับ นี่จะเป็น high มันมีทั้งหมดสิบ speed สิบสอง speed แหละ รวมทั้งถอยด้วยครับ ใส่ ประมาณสิบสอง สิบสองตัด หายหายคันหนึ่งหาย สงสัยไปเติมน้ำมันมั้ง ตอนนี้ดีด โลครับ เออ สองสองโลครับ สองไฮครับ อันนี้สามครับ เดี๋ยวจะให้ช่างเขาดูให้แล้วทำไมมันออกลมอย่างงี้ที่แรกมันไม่ออกแบบนี้นะครับ อันนี้วิ่งเกียร์สามโล อันนี้เกียร์อันนี้ดีดมานี่ นี่ หายแล้วครับ เกียร์สี่ครับ สี่โล เออ สามสิบกว่าตัน เออ น่าจะใส่สิบ สิบห้าได้มั้งเกือบสิบห้า โอ้ ทีนี้ก็ออกไปครับ โอ้ข้างในนี่รกรุงรังเลยครับ ออกสองเลยครับ สองโลปกติผมออกสองไฮนะครับ โอ้ตีไม่พ้นล็อกนี่ มันจะพาไหล เรื่องของเรื่อง อ่า มาแล้วครับเจ้าของสเกล โอ้ โตจะนาบ โอ้โหลดน้ำมันแล้วครับ พอโหลดน้ำมันแต่ผมไม่ได้เติมอยู่นี่นะครับผมไปเติมที่ปั๊ม หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกรวมทั้ง ผมครับ หกคัน นี่ที่สต็อกไว้ครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ